พายุคัลแมกีทำให้เกิดผลกระทบที่หนักมากในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยที่เกิดน้ำท่วมกระทบสัญจรและส่งผลต่อการส่งเสริมสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ น้ำท่วมหนักที่สุโขทัย น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยได้ทำให้สัญจรถูกกระทบอย่างหนัก โรงพยาบาลสุโขทัยต้องจัดรถ6 ล้อเพื่อรับส่งผู้ป่วยที่ต้องการบริการด้านการแพทย์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในถนนหน้าโรงพยาบาลทำให้รถเล็กไม่สามารถเดินทางได้อย่างสม่ำเสมอแต่โรงพยาบาลยังคงเปิดให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์อุทกภัยและการดูแลสุขภาพ ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 ผู้ว่าราชการกระทรวงสาธารณสุขได้เผยข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์อุทกภัยและการดูแลสุขภาพในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุคัลแมกีตามรายงานจากกองสาธารณสุขฉุกเฉินมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเพิ่มขึ้นเป็น 5 จังหวัดคือพระนครศรีอยุธยาชัยนาทอุทัยธานีและอุบลราชธานีซึ่งทำให้มีพื้นที่น้ำท่วมตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน 2568 รวมเป็น 11 จังหวัดซึ่งมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 6 รายซึ่งสาเหตุหลักเกี่ยวกับการพลัดตกน้ำและจมน้ำ สถานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นเป็น 5 แห่งคือโรงพยาบาลสุขไทยที่น้ำท่วมบริเวณถนนหน้าโรงพยาบาลและโรงพยาบาลปางโกกจังหวัดอ่างทองที่น้ำท่วมเข้าด้านหน้าอาคารกายภาพบำบัดแต่น้ำแห้งแล้วและสามารถเปิดให้บริการได้ตามปกติแต่ส่วนกายภาพบำบัดยังคงไม่สามารถให้บริการได้และยังมี 3 แห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโรงพยาบาลสตางที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมคือโรงพยาบาลสตางวังสาครโรงพยาบาลสตางตลกจังหวัดชัยนาทและโรงพยาบาลสตางบ้านเลนจังหวัดอ่างทองที่น้ำท่วมพื้นที่ชั้นล่างทำให้ต้องเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ต่างๆได้ทันและเปิดให้บริหารที่ชั้น 2 การดูแลประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ ผู้ว่าราชการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าสถานบริการในพื้นที่ยังคงออกดูแลประชาชนต่อเนื่องโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางตั้งแต่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมาดูแลสะสม 18,288 รายเฉพาะช่วง 3 วันที่ผ่านมา 193 รายส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่พระนครศรีอยุธยาอุทัยธานีและนครสวรรค์ให้บริการทางการแพทย์สะสม 200,342 ครั้งให้บริการเพิ่มขึ้น 2,911 ครั้งทั้งการเยี่ยมบ้านให้คำปรึกษาแจกยาและดูแลสุขภาพจิตซึ่งการสนับสนุนยาเวชภัณฑ์และอุปกรณ์สะสม 161,688 ชิ้นเพิ่มขึ้น 1,391 ชิ้นโดยเพิ่มในส่วนของยาชุดช่วยเหลือน้ำท่วมและยากันยุง สถานการณ์ถือว่าอยู่ในระดับเฝ้าระวังสูงโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาป่าสักชีมูลตอนล่างเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องจากร่องมรสุมและหย่อมความกดอากาศต่ำจากการสลายตัวของพายุคัลแมกีช่วงวันที่ 8 ถึง 10 พฤศจิกายนส่วนพื้นที่ภาคกลางตอนล่างและลุ่มน้ำเจ้าพระยายังคงมีน้ำล้นตลิ่งเป็นบางจุดต้องเร่งฟื้นฟูสถานบริการสาธารณสุขที่ได้รับผลกระทบและเฝ้าระวังโรคที่มากับน้ำท่วมและภาวะสุขภาพจิตในกลุ่มเสี่ยงต่อเนื่อง แต่ที่นี่เป็นจุดที่มากความคิดเห็นและความคิดแตกต่าง แต่ที่นี่เป็นจุดที่มีความคิดเห็นและความคิดแตกต่าง ในการดูแลและการจัดการกับสถานการณ์อุทกภัย โดยเฉพาะการดูแลและเตรียมความพร้อมในการตอบโต้กับสถานการณ์น้ำท่วมมีคนเชื่อว่าการจัดการและดูแลของสถานบริการสาธารณสุขในพื้นที่ได้รับผลกระทบเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ แต่มีคนอื่นๆกล่าวว่าการดูแลและเตรียมความพร้อมยังคงมีความไม่พอเพียง และต้องมีการปรับปรุงและพัฒนาต่อไป คุณคิดว่าอย่างไรกับการดูแลและการจัดการกับสถานการณ์อุทกภัยในประเทศไทย คุณคิดว่ามีอะไรที่สามารถทำได้เพื่อป้องกันและตอบโต้กับสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในบทความนี้ได้เลย